ยาสีฟันค่ะทุกคน เป็นยาสีฟันบาบูเคลียร์ค่ะทำไมมายถึงมารีวิวยาสีฟัน เป็นเพราะว่าตัวนี้มายใช้เอง ใช้ทุกวันรู้สึกว่ามันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จนแบบอดใจไม่ไหวต้องมารีวิวให้เพื่อนฟังเลย ตัวนี้ช่วยอะไรบ้าง ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครกินกาแฟสูบบุหรี่ดื่มชาเป็นประจำทุกวันเนี่ย ตัวนี้จะดีมากๆเลย เพราะว่าเขาช่วยขจัดคราบ ขจัดคราบและขจัดหินปูน และที่สำคัญนะคะ เขาช่วยในเรื่องของกลิ่นปากด้วยค่ะ เขาเลือกเขาช่วยลดกลิ่นปากตลอดทั้งวันเลย คือตัวไม้เนี่ยจะแปรงตอนเช้าค่ะ ก่อนอาบน้ำก่อนไปทำงาน และยันเย็นไม้รู้สึกว่ากลิ่นปากไม้เนี่ยยังหอมสดชื่นอยู่เลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าใช้ในตอนก่อนนอนเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาน้ำลายไม่บูดแน่นอนค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขาช่วยในเรื่องของการเสียวฟันค่ะ ลดการเสียวฟันด้วย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ นอกจากช่วยในเรื่องของลดการเสียวฟันแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องป้องกันฟันผุและยังช่วยเรื่องเหงือกด้วยค่ะ คือครบเครื่องมากเลยจริงๆ และตัวนี้เนี่ยเห็นหลอดใหญ่ๆแบบนี้ เขาใช้แค่เม็ดถั่วเองนะ เดี๋ยวมายจะลองใช้ให้ดูกันเลยค่ะ เท่านี้เองทุกคน คืออาจจะเห็นว่าทำไมแบบใช้ในปริมาณที่มันน้อยขนาดนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกเพียบเลยนะ